โครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินมีนโยบายสั่งการให้ทบทวนการแก้ไขปัญหาหนี้ของเกษตรกร ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลเป็นเวลา สาม ปี เพื่อให้เกษตรกรต่อยอดฟื้นฟูอาชีพระหว่างการพักชำระหนี้ได้ จึงมอบหมายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีรายได้หลังจากได้รับพักชำระหนี้แล้ว ภายใต้หลักการ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ โดยมีวัตถุประสงค์โครงการดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาอาชีพเดิมสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ เพิ่มผลผลิต เพิ่มมาตรฐานผลผลิตและผลิตภัณฑ์ ลดต้นทุนการผลิต ลดความสูญเสีย ลดความเสี่ยง สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างความสามารถ สอง เพื่อเพิ่มทักษะของเกษตรกร สามารถนำเทคโนโลยีนวัตกรรมความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ สาม เพื่อเชื่อมโยงตลาดตลอดห่วงโซ่อุปทาน โดยใช้หลักตลาดนำการผลิต สี่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน Financial Literacy and Digital Literacy
นโยบายรัฐบาลชุดนี้นะครับพอเข้ามาบริหารงาน ใหม่ๆเนี่ยท่านโดยเฉพาะท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็คิดถึงภาคเกษตรกร ซึ่งได้ต่อสู้กับวิกฤตโควิดมาอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะลูกค้าของธกสซึ่งเป็นประชาชนภาคการเกษตรระดับรากหญ้าซึ่งมีปัญหาหนักก็เลยนำเสนอรัฐบาลนะครับว่าอยากให้มีการพักหนี้ให้พี่น้องเกษตรกรจึงเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนะครับที่มีการพักหนี้โดยให้ทางธกสลงมาดำเนินการแล้วก็ให้บูรณาการกับหน่วยงานอื่นๆทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้อง ผมในนามคณะผู้บริหาร ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือว่าสพกระดับประเทศ จึงเล็งเห็นว่าสพกเรามีความรู้มีบทบาทมีสถานที่มีองค์ความรู้มีหลักสูตร ผมจึงได้นำเสนอในวาระการประชุมระดับประเทศของสพกและแปลงใหญ่ และได้นำเสนอให้ธกสในพื้นที่นะครับเพื่อให้รับทราบว่าทางสพกหรือศูนย์เรียนรู้ของเราทั่วประเทศเนี่ยมีความพร้อมที่จะร่วมมือกับท่านในการพัฒนาลูกค้าธกสในการพักหนี้สามปี
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก ได้มีบทบาทในด้านการฝึกอบรมภาคปฏิบัติให้แก่เกษตรกร เป็นจุดถ่ายทอดความรู้ตามแผนความต้องการพัฒนาอาชีพของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ โดยความร่วมมือบูรณาการงานร่วมกันระหว่างธกส.
กับสพก.ในพื้นที่ เพื่อฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สร้างอาชีพเสริม สร้างอาชีพใหม่ เน้นอาชีพที่สร้างรายได้ระยะสั้น และอาชีพใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากอาชีพเดิมที่ทำอยู่แล้ว ภายใต้หลักการ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
หลังจากพักหนี้รัฐบาลก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีรายได้เกิดขึ้นได้มีความรู้ระหว่างพักเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรฝึกอาชีพระยะสั้น ช่วง สาม เดือนถึง หก เดือนให้มีรายได้เสริมนะครับเพื่ออย่างน้อยก็เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับฐานราก อาชีพการเลี้ยงไก่เพราะว่าเป็นอาชีพที่ เลี้ยงง่ายขายคล่องราคาไม่เคยตกนะครับและมีตลาดรองรับ มันจึงสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ที่ว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยนายเชิดชัยจินะแสน ประธานสพก.ได้เข้าร่วมในการดำเนินงานเป็นสถานที่จัดอบรมและถ่ายทอดความรู้ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอกันทรารมย์ และอำเภอน้ำเกลี้ยง จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ คน หลักสูตรฝึกอาชีพการเลี้ยงไก่เนื้อพันธุ์พื้นเมืองเพื่อการส่งออก และการผลิตอาหารไก่เพื่อลดต้นทุนการผลิตและได้มีการวางแผนร่วมกันในการเชื่อมโยงการตลาดไก่พันธุ์พื้นเมือง เพื่อการส่งออกไปยังประเทศกัมพูชา โดยการทำ เอ็ม โอ ยู รับซื้อผลผลิตของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการด้วย ในการอบรมถ่ายทอดความรู้ได้มีวิทยากรร่วมถ่ายทอดความรู้จากธกส.สาขาอำเภอกันทรารมย์ ธกส.สาขาอำเภอน้ำเกลี้ยง ปศุสัตว์อำเภอกันทรารมย์ ประธานสพก.และผู้ประกอบการส่งออกไก่พันธุ์พื้นเมืองไปยังประเทศกัมพูชา โดยมีการถ่ายทอดความรู้ด้านการบริหารจัดการโรงเรือนเลี้ยงไก่ การผลิตอาหารเพื่อลดต้นทุน และการเชื่อมโยงการตลาด
ในเรื่องการเลี้ยงไก่พื้นเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะเป็นเป็นประเพณีวัฒนธรรมของเกษตรกรเราซึ่งเกิดมาคุณพ่อคุณแม่เราก็เลี้ยงไก่อยู่แล้วแล้วก็มีความรู้ความชำนาญระดับหนึ่งเรานำเอาเทคโนโลยีมาช่วยเสริมตัวนี้จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีขีดความสามารถในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองได้นะครับแล้วก็ เลี้ยงง่าย เด็กอายุน้อยๆจนถึงผู้สูงอายุก็สามารถจะเลี้ยงได้เพราะฉะนั้นมันจึงตอบโจทย์ตลาดทั้งการผลิตทั้งการตลาดและด้านเทคโนโลยี เป้าหมายที่คาดว่าจะได้รับขณะนี้ก็คือเกษตรกรที่ได้รับพันธุ์ไก่เนื้อไปประมาณรายละ สิบสองถึงสิบหก ตัวเนี่ยจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลังจากนั้นอีกหกเดือนเขาจะมีไก่ที่ขยายพันธุ์ไปแล้วมาขายณศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ซึ่งเป็นตลาดกลางรับซื้อกิโลละประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะครับทีนี้แต่ละคนคาดว่าจะมีรายได้ปีหนึ่งประมาณสี่รอบน่าจะตกเกษตรกรรายละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อคนต่อปีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในการลดรายจ่ายเสริมรายได้ และทั้งนี้ทั้งนั้นเกษตรกรก็ยังได้มูลสัตว์นะครับเอาไปทำปุ๋ยหรือการลดต้นทุนในเรื่องสวนไรนาด้วยครับ ครับผมคิดว่าสปก.เข้ามาให้ความร่วมมือกับธกส.และรัฐบาลในการทำโครงการพักหนี้ครั้งนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีมาก เป็นการกระตุ้นให้สปก.เนี่ยมีความพร้อมทุกด้านนะครับ แล้วก็เป็นการให้หน่วยงานราชการเนี่ยเขาเขามองเราว่ามีมีความพร้อมแล้วก็สามารถจะมาใช้บริการได้ตลอดระยะเวลา สาม ปีในการพักหนี้ ก็ขอฝากถึงพี่น้องศูนย์เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นสปก.หรือว่าศูนย์เรียนรู้สังกัดหน่วยงานอื่นทั่วประเทศ สามารถจะมาดูตรงนี้เป็นเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างระดับหนึ่ง จะได้ปรึกษาหารือแนวทางเรื่องหลักสูตร เรื่องระยะเวลาเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่าย รวมถึงระบบการประเมินการติดตามผล ศูนย์เรียนรู้สปก.อำเภอกันทรมยินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่จะเข้ามาศึกษาดูงานครับ
นายเชิดชัยจินะแสน ประธานสพก.อำเภอกันทรารม ได้เสนอแนวคิดผลักดันให้สพก.ทั่วประเทศ เสนอตัวด้านความพร้อมให้กับหน่วยงานธกส.ทั่วประเทศ เพื่อให้เป็นทางเลือกในการใช้ประโยชน์จากสพก.ในการอบรม การเป็นวิทยากร และการใช้ทรัพยากรจากสพก.ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังกล่าว เพื่อให้สอดรับกับวิสัยทัศน์ของสพก.ที่ว่าสพก.เป็นของชุมชนที่เป็นแหล่งสร้างสรรค์นวัตกรรมบ่มเพาะเกษตรกร และให้บริการด้านการเกษตร เพื่อยกระดับเกษตรกรสู่ผู้ประกอบการ และชุมชนเกษตรสู่ความยั่งยืน